กราบสวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่นะครับคือตลาดนะครับ ตลาดใหม่เปิดได้ยังไม่นานแต่ลูกค้าเป็นแสนๆเลยนะที่ตลาดเซฟวันโกหรือว่าประตูกรุงเทพนะครับ ร้านข้างหลังผมนี่อยากจะแนะนำเลยนะเป็นร้านขวัญใจวัยรุ่นจริง ๆ เลยข้างหลังมีแต่วัยรุ่นวัยรุ่นเลยนะ แต่ของที่ขายนี่เรียกว่าของโบราณกันเลยทีเดียวนะเป็นทอดมันปลานะครับ ไม่มีวางขายหน้าร้านนะครับ หมายถึงว่าเอาขึ้นมาเป็นหมดขึ้นมาเป็นหมดขึ้นมาเป็นหมดทอดกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ เข้าไปดูเลยนะว่าทอดมันปลาที่นี่มีดีอะไรทำไมถึงขายดีขนาดนี้นะครับ จัดไปครับ
ร้อนๆเลยจ้าใส่ถ้วยใส่ถุงสั่งได้เลยนะครับ ร้อนๆทอดใหม่ๆกันเลยครับ
ทอดมันปลาร้อนๆไหมครับ
ร้อนๆทอดใหม่ๆกันเลยจ้า รับรับไม่เมื่อกี้รับอยู่ ร้อนๆเลยจ้าใส่ถ้วยใส่ถุงสั่งได้เลยนะครับ
เพิ่งจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมว่าสี่ถาดเอามาวางไว้ไม่มีได้วางถึงสี่ถาดเลยนะครับทุกคนนี่ถาดเดียวตลอดเลยนะครับ ถามพ่อค้าถามคนขายเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะโดนไล่จากร้านไหมพี่
ครับผม
เอาถาดมาทำไมตั้งสี่อันนะ
เอามาวางใส่ครับ
เอาวางใส่แต่เห็นวางอยู่ถาดเดียวเอง
ใช่ครับ
ไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ทันเลยนะครับ ร้านนี้ผมมาเห็นหลายครั้งแล้ว ผมว่าจะนำเสนอทุกคนนะครับ แต่มาทีไรไม่มีวางเลยผมเลยจะถ่ายอะไรดีนะครับ แต่วันนี้ในเมื่อ ถ่ายแล้วก็ต้องมาถ่ายนะ เพราะว่ารอโอกาสที่ของจะเต็มร้านเนี่ยไม่มีทางเลยนะร้านนี้นะเป็นร้านทอดมันปลานะครับ โอ้นี่เป็นปลาอะไรครับพี่
เป็นปลาอินทรีครับ
เป็นปลาอินทรีนะครับโอ้นี่ราคาขายก็เริ่มต้นสี่สิบห้าสิบหกสิบนะครับ สี่สิบนี่กี่ชิ้นครับเนี่ย
สิบสองครับ
สี่ชิ้นสี่สิบนี่สิบสองชิ้นหกสิบนะครับ
หกสิบประมาณสิบแปดชิ้นครับ
ประมาณสิบแปดชิ้นประมาณนี้นะครับและห้าสิบก็อยู่ที่กลางๆนะครับ ทุกคนเรียกว่าขวัญใจวัยรุ่นตามสโลแกนทางร้านเลยตามป้ายเลยนะครับ โอ้ขายดีมากๆนะวันหนึ่ง กี่ร้อยโลครับเนี่ย
ประมาณร้อยโลครับ
ประมาณร้อยโลนั่นไงว่าแล้วว่าจะต้องมีเป็นร้อยโลนะครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับนี่แล้วชิ้นเขาใหญ่นะครับ คำว่าสิบกว่าชิ้นหรือว่าสิบแปดชิ้นสิบเก้าชิ้นต่อชุดเนี่ยมาดูชิ้นได้เลยชิ้นใหญ่นะครับไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะครับ นี่นะทอดออกมานี่ผมว่า
พาทุกคนมาดูทอดมันปลาอินทรีครับ
สองชิ้นนี้เต็มเกือบเต็มฝ่ามือนะครับทุกคน
โอ้ดูครับชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆมาเลยนะ
กระทะนี่เอากระทะนี่เลยกระทะงานวัดมาทอดเลยนะกระทะใหญ่เลยนะครับ นะ นะตรงนั้นไม่มีอะไรดูเลยนะครับ
คนละสี่สิบห้าสิบหกสิบ
<laughs> นี่ เออนะครับทุกคนนะมาเจอมาเจอกันได้นะครับอันนี้เป็น ประจำตลาดนี้หรือยังครับ
อ่าใช่ครับ
ประจำแล้วนะแต่ยังไม่ประจำที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเปลี่ยนทุกวันครับพี่
ความชำนาญนะเขาไม่ได้ปั้นเลยนะเขา
อ๋อที่อาจจะเปลี่ยนทุกวันวนเวียนอยู่ในนี้นะ
เขาแบบปลา
แต่
ใช่ครับ
ล่อมปลาล่อมแล้วก็โยนลงกระทะได้เลยนะชิ้นเท่ากันหมดนะครับ
ตามหาได้เลยใช่ไหมครับอ่า นะ
นี่เอามือจุ่มน้ำมันนิดนึงนะดูนะ นี่ดูครับ
นี่ดู
สั่งได้เลยนะครับ
กระทะนี้ยังไม่สุกอันนั้นจะหมดแล้ว อือหือ
ยอดครับ
มาเจอร้านทอดมันปลาที่ขายดี
ปูฟู
ผมว่าจะจะติดท็อปในช่องผมเลยนะผมไปทำเกี่ยวกับทอดมันหลายร้านเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะอยู่ในอันดับที่ขายดีต้นๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เออนี่นะเริ่มกี่โมงครับเนี่ย
สั่งได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นครับพี่
สี่โมงเย็นจนถึงกี่โมงครับ
ห้าทุ่มครับ
จนถึงห้าทุ่มนะครับ
ห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ครับ
ห้าทุ่มเที่ยงคืนแต่ถ้าหมดร้อยโลก่อนก็ ไม่แน่นะ
ครับหมดก่อนก็หมด
อ่า ต้องรีบมานะครับรีบมารีบมาเดี๋ยวที่นี่ก็มีที่นั่งกินอย่างสบายเลยนะครับไปนั่งนี่เลยมีโต๊ะนั่งกินไปร้อยที่นั่งเลยนะครับเรียกว่าที่นั่งครบครันเลยเนี่ย ผมว่า
ใจวัยรุ่น
ไม่ใช่ขวัญใจวัยรุ่นอย่างเดียวมั้ง หันกล้องไปนี่มีทุกๆรุ่นเลย
ใช่ครับ
เออคือร้านเขาขวัญใจวัยรุ่นแต่ เป็นทอดมันปลาโบราณ
ใช่
เอาโบราณมาให้วัยรุ่นกิน
ใช่
โอ้โหร้ายกาจนะนี่เลยดีนะไม่ใส่มายองเนสด้วย <laughs> นี่นะครับ เป็นธรรมชาตินะเป็นทอดมันปลาประเภทนี้นะเขาจะอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาจะพองๆนะแต่พอขึ้นไปนะเขาก็จะแฟบๆลงเป็นธรรมชาติแต่บอกให้เลยว่าอร่อยนะกินเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้นเลยนะครับทุกท่านนะครับมาเจอได้นะครับที่ตลาดเซฟวันโกนะครับเนี่ยอร่อยอร่อยแบบนี้ ใช้เวลาประมาณห้านาทีไหมกระทะหนึ่งประมาณ
ประมาณห้านาที
ประมาณห้านาที โอ้ยน่ากินขนาดนี้ นี่ทุกคนดูนี่นี่นี่โอ้ยกำลังเสด็จน้ำมัน อืมแต่เป็นแรงไม่ได้เดี๋ยวก็เดินใส่ลูกค้า <laughs> เราค่อยๆเดี๋ยวดูพ่อค้าค่อยๆดูเนี่ยเนี่ยโอ้แล้วก็วางบึ้มก็ให้นะครับ กระทะหนึ่งประมาณกี่ชิ้นครับเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจครับพี่กะเอากะเอาครับ
ไม่แน่ใจ เป็นร้อยนะเป็นร้อยชิ้นนะครับ ดูดูแล้วนะ พ่อค้าบอกไม่เคยนับเลย <laughs> โอ้จัดไปเต็มกระทะ
จัดไปเต็มกระทะเลยครับ
อืม กระมังนั้นก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับกระมังหนึ่งผมว่าน่าจะประมาณสี่ห้าครั้งก็น่าจะหมดนะ
ทอดมันปลาอินทรีโบราณนะ
สี่ห้ากระทะ
ดูได้เลยว่าโบราณไงใส่ถั่วฝักยาวด้วยนี่
โอ้โบราณไม่โบราณเอาโบราณมาให้วัยรุ่นกินอ่ะ
ยอดเลย สุดยอดจริงๆครับ
สุดยอดจริงๆ
คือทอดมันโบราณเนี่ยเขาจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยนะ
ถั่วฝักยาวซอยนะครับ
ใช่
นี่ขึ้นต่อนะครับผมมายืนดูตรงนี้สามกระทะนี่เรียกว่า
แล้วที่สำคัญ เป็นปลาอินทรีด้วยทุกคนปลาแพงด้วย
ตลอดต่อเนื่องเลย
เป็นปลาอินทรีด้วยนะปลาแพง
ร้านนี้ไม่มียืนตบยุงนะครับ ขายตลอดเวลา
อ่าแล้วก็เปลี่ยนถุงมือตลอดนี่
โอ้เปลี่ยนถุงมือตลอดเลย
เปลี่ยนถุงมือตลอดนี่ โอ้แล้วโอ้โห
สวมนี่มันร้อนนี่สวมซ้อนเลยอ่ะ
ดูดูเขาซื้อกันครับแต่ละคนเขาซื้อกันถุงแบบโอ้โหสองถุงอ่ะเบ้งๆ
เออ
โอ้
นี่นี่นี่ดูพ่อค้า
ยาวครับตรงนี้ก็น่าจะ
ชิ้นใหญ่ขนาดไหนดูเอานะครับ
น่าจะหมดรอบแล้วครับ น่าจะไม่พอต้องรีบลงทอดต่อแล้วครับ
อันนั้นคุณแม่ใช่ไหมครับ
ยอดจริงๆครับ
อ่าคุณแม่ก็หั่นแตงกวานะครับ
แวะมาได้ครับตลาดเชฟวันโกครับนี่
ทุกท่านนะครับก็มาเจอได้นะครับร้านนี้แนะนำอีกร้านหนึ่งเลยนะครับ ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับคลิปหน้านะครับมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะคลิปนี้กราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ